โรงเรียนอุดรวิทยา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2503 อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสมาคมส่งเสริมพ่อค้าจีนอุดรธานี คณะกรรมการบริหารโรงเรียนประกอบด้วย นายกสมาคมส่งเสริมพ่อค้าจีนอุดรธานี นายสุรศักดิ์ สุรวรรณวิจิตร ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนอุดรวิทยา นายชัยโรจน์ แต้รัตนชัย ผู้จัดการโรงเรียนอุดรวิทยา นายสุภชัย จันทสุริยวิทย์ ประธานฝ่ายการศึกษา นายสุรัตนชัย ประสาทสวัสดิ์สิริ รองประธานฝ่ายการศึกษา นางวัฒนา ตั้งกิจวานิช เหรัญญิก นายสมพงษ์ ทิพย์พิมานชัย รองเหรัญญิก นายอรุณเดช จันทร์งามศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนอุดรวิทยา นางนาฏนภางค์ เสถียรนาม โรงเรียนอุดรวิทยา แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 6 ฝ่าย ประกอบด้วย ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายงบประมาณ ฝ่ายบุคคล ฝ่ายบริหารทั่วไป ฝ่ายนโยบายและแผน ฝ่ายอาคารสถานที่ โรงเรียนอุดรวิทยา มีนักเรียนระดับอนุบาล 542 คน ระดับประถมศึกษา 1,604 คน ระดับมัธยมศึกษา 571 คน รวมทั้งสิ้น 2,717 คน มีครูไทย 122 คน ครูจีน 5 คน บุคลากรทางการศึกษา 8 คน บุคลากรอื่นๆ 46 คน รวมครูบุคลากรทั้งสิ้น 181 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนอุดรวิทยา มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศด้านภาษาและวัฒนธรรมไทยจีน มีมาตรฐานการศึกษาชาติ มีทักษะในการใช้เทคโนโลยี เป็นพลเมืองดีของสังคม ชุมชนร่วมพัฒนา ดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญของโรงเรียน เป็นคนดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา ไม่พึ่งพายาเสพติด อัตลักษณ์ของโรงเรียน สืบสานภาษาและวัฒนธรรมไทยจีน เอกลักษณ์ของโรงเรียน ผู้เรียนมีทักษะทางภาษาและวัฒนธรรมไทยจีน โรงเรียนอุดรวิทยาผ่านการรับรองมาตรฐานการศึกษา จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านปฐมวัย ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น ระหว่างวันที่ 28-30 สิงหาคม 2562 ซึ่งการประเมินทุกมาตรฐานตัวชี้วัดอยู่ในระดับดีเยี่ยม โรงเรียนอุดรวิทยาตระหนักว่า การจัดการศึกษาปฐมวัยนั้น เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ ซึ่งเป็นรากฐานในการเรียนรู้ในระดับสูงขึ้นไป จึงได้วางแผนการจัดการศึกษาให้เด็กอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับพัฒนาการของเด็ก ให้เหมาะสมกับวัย และบริบทของสังคม เพื่อสร้างรากฐานคุณภาพชีวิต ให้มีการพัฒนาสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เกิดคุณค่าที่ดีต่อตนเองและสังคม ด้านที่ 1 ด้านคุณภาพเด็กประกอบด้วย พัฒนาการด้านร่างกาย พัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ พัฒนาการด้านสังคม และพัฒนาการด้านสติปัญญา สถานศึกษาจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมพัฒนากล้ามเนื้อ ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ การปั้นดินน้ำมัน ภาพติดปะ วาดภาพระบายสี เล่นตามมุมเสริมประสบการณ์ เด็กมีสุขานิสัยในการรักษาสุขภาพและอนามัยที่ดี เด็กทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข กล้าพูด กล้าแสดงออกได้อย่างเหมาะสมตามสถานการณ์ แสดงความพอใจ ชื่นชมในผลงานของตนเองและผู้อื่น เด็กสามารถปฏิบัติตนและอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข รู้จักอดทนรอคอยตามลำดับก่อนหลัง สามารถทำงานร่วมกับเพื่อน การปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน รู้จักช่วยเหลือแบ่งปันต่อผู้อื่น มีสัมมาคารวะต่อพ่อแม่ ครู ผู้มีพระคุณ สามารถดูแล ระวัง รักษาความปลอดภัยของตนเอง และระวังภัยจากคนแปลกหน้า มีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เด็กสามารถสนทนาโต้ตอบและเล่าเรื่องให้ผู้อื่นเข้าใจ ตั้งคำถามในสิ่งที่ตนเองสงสัย เด็กมีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ โดยสามารถแสดงออกได้อย่างชัดเจน ผ่านโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์ประเทศไทย เด็กมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ มีความกระตือรือร้นที่จะหาคำตอบ และแสวงหาความรู้ด้วยวิธีต่างๆ ได้เหมาะสมกับวัย ด้านที่ 2 การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา จัดให้มีการประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันและท้องถิ่น จัดทำกิจกรรมส่งเสริมหลักสูตรอย่างเหมาะสม ครูประชุมวางแผนจัดหาสื่อและแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้การจัดประสบการณ์เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ได้ศึกษาข้อมูลจากการเยี่ยมบ้านเด็ก และจัดทำข้อมูลเด็กเป็นรายบุคคล จัดเตรียมแหล่งเรียนรู้และกิจกรรมให้เหมาะสมกับวัยไว้อย่างหลากหลาย ผ่านกิจกรรมการทดลองบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมแปลงไร่นาสวนผสมเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมทัศนศึกษา โรงเรียนมีการสนับสนุนงบประมาณในการจัดหาวัสดุ สื่อการเรียนการสอน และพัฒนาแหล่งเรียนรู้อย่างครบถ้วน และเพียงพอต่อการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน จัดให้มีอุปกรณ์การออกกำลังกาย เช่น สนามเด็กเล่น อุปกรณ์กีฬา ด้านที่ 3 กระบวนการบริหารและการจัดการศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษา โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ส่งผลให้สถานศึกษาประสบผลสำเร็จ มีผลงานดีเด่น มีการกำหนดแผนพัฒนาการศึกษา ประกอบด้วย แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา 3 ปี แผนปฏิบัติงานประจำปี สามารถขับเคลื่อนสถานศึกษา ให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ที่กำหนดไว้ โสตทัศนูปกรณ์เทคโนโลยีสำคัญในการศึกษา สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดหาเพื่อให้มีความพร้อมในการพัฒนาเด็ก ส่งผลให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง และสามารถใช้สื่อเทคโนโลยีอย่างทั่วถึง การพัฒนาระบบคุณภาพภายใน สถานศึกษามีระบบประกันคุณภาพภายใน ตามมาตรฐานและตัวบ่งชี้ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม เพื่อให้เกิดการปรับปรุงอย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดระบบข้อมูลและสารสนเทศพื้นฐานอย่างเป็นระบบครอบคลุมครบถ้วน ด้านที่ 4 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ สถานศึกษาจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ วิเคราะห์หลักสูตร ผลการวิเคราะห์นำสู่การออกแบบ การจัดประสบการณ์ เรียนรู้ บูรณาการ ผ่านการเล่น เพื่อให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง จากการจัดกิจกรรม มีการจัดบรรยากาศทั้งในและนอกห้องเรียน มีสื่อและแหล่งเรียนรู้ มีการประเมินพัฒนาการเด็กอย่างเป็นระบบ นำข้อมูลจากผลการประเมินมาปรับปรุงแก้ไข จัดประสบการณ์เพื่อพัฒนาเด็กให้ครบทุกด้าน รายงานความก้าวหน้าในการเรียนรู้และพฤติกรรมเด็กให้ผู้ปกครองทราบอย่างต่อเนื่อง รางวัลที่ภาคภูมิใจ การแข่งขันทักษะวิชาการ และการประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียน โรงเรียนเอกชน ครั้งที่ 3 รางวัลเหรียญทอง หนูน้อยนักปั้น สร้างสรรค์ด้วยสี ภาพตัดปะ วาดภาพด้วยสีเทียน รางวัลเหรียญเงิน หนูน้อยมารยาทงาม การแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ หัวข้อ My Classroom รางวัลเหรียญทองแดง แอโรบิกหรรษา เล่านิทานประกอบสื่อ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กีฬาตึกคอมอนุบาลครั้งที่ 4 ได้รับรางวัลเหรียญเงิน รายการแข่งชุดบาสลงห่วงประเภทหญิงเดี่ยว รายการแข่งบาสเกตบอล ประเภททีมผสม รายการกีฬาอารีฮาร์เบอร์แลนด์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอุดรวิทยา นางนาฏพางเสถียรนาม ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2561 และ 2562 ผู้จัดการโรงเรียนอุดรวิทยา คุณสุภชัย จันทสุริยวิทย์ ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2560 ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนอุดรวิทยา คุณชัยโรจน์ แต้รัตนชัย ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2560 โรงเรียนอุดรวิทยา ผ่านการประเมินรางวัลโรงเรียนพระราชทานครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2563 และผ่านการประเมินรางวัลโรงเรียนพระราชทานครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2563